เมื่อบริบทการเมืองไทยเปลี่ยนไปอะไรก็ตามที่สุ่มเสี่ยงต่อขาเก้าอี้นายกอิงเนี่ยนะคะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงตัดได้ก็ตัดค่ะเช่นเดียวกับร่างกฎหมายคาสิโนที่ถูกเลื่อนการพิจารณาออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะคะเพราะว่าไม่งั้นถ้าไม่เลื่อนเนี่ยมันเข้าทางฝ่ายค้านน้องใหม่อย่างค่ายสีน้ำเงินรวมถึงอาจจะกลายเป็นเชื้อไฟนะคะที่ไปเติมให้พลังของม็อบเนี่ยรุนแรงมากกว่าเก่าชวนมาจับสัญญาณการเมืองติดตามในลึกกว่าข่าวค่ะ ต้องบอกว่าแค่ถอยยังไม่ถอนนะคะสำหรับร่างกฎหมาย Entertainment Complex ทั้งที่จริงๆเนี่ยนะคะยื่นร่างกฎหมายบรรจุในวาระการประชุมสภาแล้วว่าจะเคาะกันจะพิจารณากันเนี่ย9 กรกฎาคมนี้ค่ะและที่สำคัญนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อไทยก็ยืนยันมาตลอดว่าโครงการนี้ยังไงก็ต้องมีคาสิโนเพราะรายได้หลักของ Entertainment Complex มาจากคาสิโนนั่นเองค่ะแต่ว่ารัฐมนตรีมณพรเนี่ยชี้แจงนะคะว่าเบื้องต้นมีการไปหารือกับประธานวิปรัฐบาลแล้วและเห็นควรที่จะเลื่อนร่างกฎหมายนี้ออกไปก่อนและจะขยับร่างพรบสังคมสันติสุขและร่างพรบนิรโทษกรรมเข้ามาพิจารณาแทนให้เหตุผลค่ะว่าที่ต้องเลื่อนเนี่ยเพราะขอเวลาชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนก่อน ว่ากันตามตรงนะคะปมคลิปเสียงสนทนาระหว่างนายกอิงกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยลำพังเรื่องนี้เรื่องเดียวนายกอิงก็แทบจะอยู่ไม่ได้แล้วนะคะดังนั้นถ้าเกิดรัฐบาลไปเติมเชื้อไฟเรื่องคาสิโนเข้าไปเนี่ยก็จะเข้าทางพรรคฝ่ายค้านซ้ำยังเป็นชนวนปลุกม็อบให้สตรองมากขึ้นไปอีกนะคะสถานะของรัฐบาลเพื่อไทยวันนี้มันไม่เหมือนเดิมนะคะก็ถึงจุดที่ต้องการเสียงจากทุกพรรคร่วมรัฐบาลให้ได้มากที่สุดมากจนอุ่นใจจะรักษาความเป็นรัฐบาลจะรักษาขาเก้าอี้นายกไว้ได้ถามว่าทำไมถึงแคร์ทุกเสียงสะท้อนผ่านโผครม.อุ๊งอิ๊งสิคะเห็นไหมคะจัดโปรช่ำๆจุกๆเลยให้กับพรรคร่วมรัฐบาล move on ไวไปต่อตามที่ประกาศไว้ไม่ลาออกไม่ยุบสภาค่ะ แต่โผครม.อุ๊งอิ๊ง2ที่ปรากฏในหน้าสื่อทำให้อดีตสวสมชายออกมาขู่ ออกมาเตือนค่ะออกมาเตือนนายกอิงว่าเห็นแล้วเนี่ยมีอยู่2ชื่อนะที่จะทำให้นายกอิงเสี่ยงจะหลุดเก้าอี้นายกเหมือนอดีตนายกเศรษฐาว่าแต่ชื่อไหนกันเนาะจะใช่ชื่อของคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคที่ปปช.กำลังจะนัดวันมารับทราบข้อกล่าวหาคดีแจกถุงยังชีพหรือไม่หรือจะเป็นอีกชื่อคุณสุชาติชมกลิ่นคดีซื้อตึกสกายไนน์หรือเปล่าที่สสพรรคประชาชนไปยื่นเรื่องกับปปช.ก่อนหน้านี้เรียกว่า2ชื่อนี้มาจากรวมไทยสร้างชาติทั้งสิ้น ขณะที่ภูมิใจไทยพอถอนตัวปุ๊บก็ไม่ไว้ใจนายกอิงปั๊บเลยนะคะสะท้อนผ่านการเดินหน้าที่จะยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกทันทีที่เปิดประชุมสภา 3 กรกฎาคมนี้แต่ว่าจะเปิดอภิปรายได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมีสสเข้าชื่อกันอย่างน้อย 99 เสียงค่ะ ลำพังภูมิใจไทยมีแค่ 69 เสียงลุงป้อมพลังประชารัฐอัปเดตล่าสุดให้มาเติมอีก 19 เสียงรวมเป็น 88 เสียงแปลว่ายังขาดอีก 11 เสียงค่ะซึ่งท่าทีของพรรคสีส้มยังยึกยักนะด้วยความที่สสไอติมออกมาชี้แจงว่าศึกซักฟอกเนี่ยมันเป็นอาวุธที่ทรงพลังแต่มีข้อจำกัดว่าสามารถใช้ได้เพียง1ครั้งต่อสมัยประชุมก็คือนับตั้งแต่3กรกฎาคมปีนี้ต่อเนื่องจนถึง2กรกฎาคมปี69ดังนั้นถ้าจะใช้อาวุธเนี้ยต้องใช้อย่างแม่นยำและต้องหวังผลค่ะ สำหรับพรรคสีส้มแล้วนะคะตั้งแต่ผู้ก่อตั้งพรรคคุณธนาธรจนกระทั่งมาหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันก็คือคุณณัฐพงษ์เนี่ยนะคะรวมไปถึงสมาชิกพรรคทุกคนเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในทำนองเดียวกันว่าเรียกร้องให้นายกยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนแล้วเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งนะคะนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลนะที่ทำให้สสพรรคส้มยังยึกยักลังเลที่จะร่วมเข้าชื่อยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่เพราะมันมีเงื่อนไขตามกฎหมายแบบนี้ค่ะว่าระหว่างรอจนกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะจบลงเนี่ยนายกไม่สามารถใช้อำนาจยุบสภาได้นะคะซึ่งกลับกันถ้าสมมติว่านายกอิงเนี่ยถูกศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่จากกรณีปมคลิปเสียงขึ้นมาเนี่ยรักษาการนายกที่มาทำหน้าที่แทนเนี่ยสามารถใช้อำนาจยุบสภาและเปิดทางให้มีการเลือกตั้งได้ค่ะ สถานการณ์วันนี้นะคะรัฐบาลเพื่อไทยลุยไฟเนี่ยถือว่าเสี่ยงทุกย่างก้าวตั้งแต่ปรับครม.ยันศึกซักฟอกไหนจะกรณีคลิปเสียงกับสมเด็จฮุนเซนซึ่งตอนนี้อยู่ทั้งในมือของปปช.ในส่วนของคดีจริยธรรมแล้วก็อยู่ในมือของศาลรัฐธรรมนูญในกรณีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของการเป็นนายก ขณะที่ร่างงบประมาณปี 69 ซึ่งต้องผ่านสภาในวาระ 3 ไปให้ได้เนี่ยรัฐบาลก็ต้องไม่ประมาทพรรคภูมิใจไทยค่ายสีน้ำเงินนะคะเกิดมีปรากฏการณ์ดูดสสฝั่งร่วมรัฐบาลขึ้นมาเนี่ยแล้วงบประมาณไม่ผ่านเอาละสิคราวนี้นายกอิงได้หลุดจากเก้าอี้ของแท้ค่ะคอการเมืองที่ฟังอยู่ตอนนี้มองยังไงลองแลกเปลี่ยนกันมานะคะ